เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันพุธที่ 11 ธันวาคม 2567 ครับ ปากเป็นเอก เลขเป็นโท โบราณว่า หนังสือตรีมีวิชาไม่เสียหลาย ถึงรู้มากไม่มีปากลำบากกาย มีอุบายพูดไม่เป็นเห็นป่วยการ ถึงเป็นครูรู้วิชาปัญญามาก ไม่รู้จักใช้ปากให้จัดจ้าน เหมือนเต่าฝังนั่งซื่อฮือรำคาญ วิชาชาญมากเปล่าไม่เข้าที ใครรู้จักพลิกแพลงเหมือนแรงมาก คนนิยมลมปากมากเจียวพี่ ถึงรู้น้อยถ้อยคำให้ขำดี คงเป็นที่สมคเนที่เฉโก สังคมไทยเราในปัจจุบันเนี่ยตกอยู่ท่ามกลางการโกหกมดเท็จ การหลอกลวง ต้องการไลค์ ต้องการแชร์ ต้องการแสง ต้องการให้ผู้คนมาชื่นชมตนเอง โดยทำทุกวิธีทาง ข่าวเท็จข่าวลวงกระจัดกระจายเกลื่อนไม่นับแต่ละวันแต่ละวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวเท็จที่นิยมเอามาโกหกกัน ก็คือเรื่องสงครามโลกครั้งที่ 3 แล้วก็ข่าวเรื่องการนำคำสอนในพุทธศาสนามาบิดเบือน นับตั้งแต่เด็กช่างเชื่อม มาจนถึงจะตื่นธรรม มั่วกันไปหมด ผู้คนที่ไม่มีความรู้ ไม่มีความคิด ไม่มีหลัก ก็ปัดเป๋กันไป คนพวกนั้นบาปหนักมาก แล้วก็ทำให้ผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยเกิดมิจฉาทิฏฐิครับ ผมได้นำเสนอในช่องนี้มานานนับ10 ปีแล้วว่า สงครามโลกครั้งที่ 3 ยังไม่เกิดแน่นอนภายใน 10 ปีนี้ ตั้งแต่อดีตเมื่อ 10 ปีก่อนผมก็พูดอย่างนี้ ปัจจุบันผมก็พูดอย่างนี้ แต่ปรากฏว่าทุกครั้งที่มีการโจมตีด้วยกำลังในพื้นที่จำกัดขอบเขต การทำสงครามระหว่างประเทศต่อประเทศ พวกสื่อทั้งหลายก็พากันมาวิเคราะห์ด้วยองค์ความรู้ที่บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวแล้วก็ผิดพลาดพร้อมทั้งตื้นเขิน นอกจากนี้ก็นำเอาคำโฆษณาชวนเชื่อโกหกพกลมของผู้นำประเทศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำของรัสเซียไอ้ปูตินก็ข่มขู่อย่างนู้นอย่างนี้ ขู่คนนู้นคนนี้ไปทั่ว ทั้งที่ตัวมันเองก็ไม่มีน้ำยาอะไร คิดง่ายๆ ถ้ารัสเซียมันแน่จริง มันบุกประเทศเล็กกว่ามัน10เท่า ก็คือยูเครน ใช้เวลา 3 ปีแล้ว อีก2เดือนก็จะครบ 3 ปีแล้ว มันก็ยังกินเขาไม่ได้ พื้นที่รุกรานของมัน ก็เหมือนเดิมแล้วก็ลดน้อยลงไปด้วย นอกจากนี้มันยังติดลบ เพราะว่าถูกโจมตีเข้าไปถึงกรุงมอสโก ขนาดยูเครนประเทศที่มีพลเมือง 40 กว่าล้านคน ไอ้รัสเซียมีพลเมือง 200 กว่าล้าน ขีดความสามารถทางเศรษฐกิจทางด้านการทหารแตกต่างกันอย่างเทียบกันไม่ได้ มันก็ยังกินเขาไม่ลง แล้วมันจะเหิมเกริมไปเจอเนโต้ไปเจอสหรัฐอเมริกาได้อย่างไรครับ นี่ก็คือเหตุผลที่ชัดเจนที่สุด แต่ทำไมผู้คนเนี่ยมันยังไปเชื่อไอ้นักวิเคราะห์ทั้งหลายที่มันออกมาวิจารณ์ตามข่าวสารต่างๆ โดยที่ไร้หลักไร้เกณฑ์ ท่านที่ติดตามช่องนี้เป็นเวลานานเนี่ยท่านก็คงทราบดีว่าผมใช้หลักเกณฑ์ทฤษฎี ในส่วนของด้านการทหารก็ใช้หลักการสงคราม หลักการยุทธ แล้วก็ใช้วิธีคิดแบบโยนิโสมนสิการทั้ง 10 ประการ มาทำการพลิกแพลงวิเคราะห์สถานการณ์ ข้อมูลที่นี่ท่านคงสังเกตเห็นแล้วว่าไม่เหมือนที่ไหนเลย เพราะผมไม่ลอกไอ้พวกนั้นมา ผมสามารถสร้างองค์ความรู้ขึ้นมาเองได้ด้วยการสังเคราะห์ และใช้แนวทางกำหนดข่าวกรอง มาทำการพิจารณาแยกแยะประเด็น บนพื้นฐานของหลักเกณฑ์และทฤษฎี ดังนั้นไอ้การพูดมั่วๆซั่วๆตามสามัญสำนึกที่เขาทำกันอยู่โดยทั่วไป โดยการเชิญใครก็ไม่รู้มาพูดไปเรื่อยเจื่อยกับที่ช่องนี้เสนอข้อมูล ท่านจึงสัมผัสได้ว่าแตกต่างกันอย่างมาก การโกหกว่าจะเกิดสงครามโลกครั้งที่3เนี่ย มันเกิดประโยชน์ยังไง คือการหลอกลวงผู้คนให้ไปติดตามช่องข่าวสารของมัน แล้วก็ปั่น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 ทุกครั้งที่มีการโจมตีท่านลองทบทวนดูนะครับ เมื่อปีกลายเดือนกรกฎาคมสิงหาคม มีการโจมตีในประเทศอิสราเอล โดยกลุ่มฮามาสซึ่งสนับสนุนโดยอิหร่าน แล้วก็พวกปาเลสไตน์เข้ามาโจมตีโฉบฉวยจับตัวประกันไป แล้วล่าถอยไปภายใน2วัน อิสราเอลตามตีเข้าไปในฉนวนกาซานั่นเป็นเหตุผลทางด้านการทหาร เพราะว่ากาซาเป็นรังของฮามาส ถ้าตราบใดก็ตามตีรังมันไม่ได้ คนอิสราเอลก็จะต้องถูกคุกคามโดยกลุ่มก่อการร้ายอย่างนี้ตลอดไป เป็นการกระทำเป็นเรื่องปกติของกองทัพและรัฐบาลของทุกประเทศในโลกที่ต้องปกป้องพลเมืองของตนเอง อิสราเอลก็ส่งทหารเข้าไปในกาซาไอ้พวกนักวิเคราะห์ก็บอกว่าเดี๋ยวเถอะจะมีการแทรกแซงจากอิหร่านบ้างรัสเซียบ้างจะเกิดสงครามโลกใหญ่ แล้วมันมีอะไรครับ มันก็ไม่มีอะไร ต่อมาอิหร่านก็โจมตีอิสราเอลด้วยอาวุธระยะไกล ใช้ อำนาจการทำลายแรงสูง อาวุธปล่อยจำนวนนับหลายร้อยลูกทำการทำลายจุดใหญ่ๆในเมืองสำคัญของอิสราเอล อิสราเอลก็โต้ตอบไป ไอ้นักวิเคราะห์ก็บอกว่าเดี๋ยวเถอะจะต้องมีสงครามโลกครั้งที่3แน่นอนมันมั่วกันแบบที่ว่าไม่ต้องใช้ความรู้อะไรเลยครับ มันวิเคราะห์เหมือนกับนั่งคุยกันตามร้านกาแฟปากซอย ฟังแล้วก็ขัดหูขัดตาครับ ผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับสำหรับท่านที่ อยากจะเชื่อลงสงครามโลกก็ท่านก็หยุดฟังนะครับท่านก็ไปนั่งเพ้อสงครามโลกของท่านต่อไปเถอะ แต่ถ้าท่านต้องการรู้ว่าองค์ความรู้ในการวิเคราะห์ควรจะใช้หลักอย่างไรและสามารถจะสอบทานด้วยหลักเหตุผลก็ติดตามต่อไปครับ ท่านครับทุกประเทศในโลกมีระบบข่าวกรองของตนเอง เพราะว่าไม่มีประเทศใดเลยที่ละเลยเรื่องนี้ได้ การข่าวกรองก็คือการรวบรวมข่าวสารที่เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วมาดำเนินกรรมวิธีแหล่งข่าวสารที่จะทำการรวบรวมมีอยู่5แหล่งด้วยกัน แหล่งแรก เรียกว่า Signal Intelligence การติดต่อสื่อสารทางด้านอิเล็กทรอนิกส์อันนี้อาจจะเป็นการดักฟังการติดต่อทางวิทยุการติดต่อทางดิจิทัลหรือช่องทางอื่นใดเพื่อนำข่าวสารต่างๆที่ข้าศึกติดต่อหรือประเทศเป้าหมายติดต่อกันนั้นนำมาทำการสรุปว่าเขามีแนวโน้มจะทำการใด 2. เรียกว่า Signature and Measure Intelligence ก็คือการติดตามร่องรอย เกี่ยวกับเรื่องการดำเนินการต่างๆเพราะว่าไม่ว่าจะกระทำการใดจะปกปิดขนาดไหนมันย่อมมีร่องรอยอยู่เสมอ ยกตัวอย่างเช่นการก่อสร้างเมืองหลวงใหม่ของพม่าที่เนปิดอร์ พม่าดำเนินการอย่างปิดลับไม่มีใครรู้ แม้แต่รัฐบาลไทยในช่วงเวลาต้นๆนั้นก็ไม่สำเนียกเลยแต่ต่อมาก็มีร่องรอยเพราะว่ามีการสั่งวัสดุก่อสร้างจำนวนมากมาจากฝั่งไทยแล้วก็ระดมแรงงานเข้าไปเป็นจำนวนมากผิดปกติจากการก่อสร้าง ในระดับของประเทศพม่าก็จะเห็นได้ว่ามีการก่อสร้างขนาดใหญ่จึงมีการติดตามข่าวสารต่างๆทบทวนกันมาจึงทราบว่าพม่าดำเนินการสร้างเมืองหลวงใหม่อย่างเป็นความลับแต่ก็ไม่สามารถจะปิดได้นั่นก็คือ Signature and Measure Intelligence ประการที่ 3 เรียกว่า Open Source Intelligence ก็คือข่าวกรองที่ได้จากสำนักข่าวต่างๆที่มีองค์ความรู้ที่น่าเชื่อถือไม่เป็นการวิเคราะห์จากสำนักข่าวทางด้านตะวันตกจาก CSIS จาก BBC จาก Al Jazeera แล้วนำมาทำการแยกแยะองค์ประกอบสอบทานซึ่งกันและกันเพื่อนำไปสู่การสังเคราะห์หาข้อยุติ ที่มาประการที่ 4 ของการข่าวกรองก็คือ IMS Image Intelligence ที่ได้จากการถ่ายภาพ จากการติดตามความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ท่านครับ การติดตั้งฐานจรวด ปรมาณูของสหภาพโซเวียตในคิวบา ประธานาธิบดีเคนเนดีรู้ในช่วงเวลาเดือนแรกที่มีการก่อสร้างฐานยิงจรวดนี้ จากการถ่ายภาพทางอากาศด้วยเครื่องบินสอดแนม U-2 และเมื่อทำการเห็นสิ่งผิดปกติในการก่อสร้าง ก็ติดตามทบทวนจนได้ตรวจพบกองเรือของโซเวียตจำนวนมากลำเลียงอาวุธปรมาณูมาเข้าสู่ที่ตั้งในคิวบา เคนเนดีจึงยื่นคำขาดให้กับประธานาธิบดีครุชชอฟทำการถอนอาวุธปรมาณูทั้งหมดออกจากคิวบา มิฉะนั้นอเมริกันจะทำลายทิ้งให้หมด นั่นเรียกว่าวิกฤตการณ์คิวบา เกิดขึ้นเป็นเวลา 13 วัน ในส่วนใกล้ๆนี้เมื่อ 3 ปีก่อน ขณะที่สหพันธรัฐรัสเซียชุมนุมพลเพื่อเข้าตียูเครนด้วยการ คิดลุกรานเพื่อนบ้านสหรัฐอเมริกาตรวจการเห็นสิ่งผิดปกติ เห็นจุดรวมพลการเคลื่อนย้ายกำลัง จึงเตือนประธานาธิบดีเซเลนสกี้ก่อนล่วงหน้าถึง 6 เดือน แต่เซเลนสกี้ไม่เชื่อ เพราะว่าเขายังเชื่อมั่นว่าสามารถจะพูดคุยกับปูตินรู้เรื่อง เพราะเขาเป็นคนสลาฟด้วยกัน แต่ในที่สุดเซเลนสกี้ก็คิดผิด ผู้คนยูเครนตายไปนับล้านจากการลุกรานของประเทศชั่วช้าคือรัสเซียมาจนถึงทุกวันนี้ นี่เรียกว่า Image Intelligence และประการสุดท้ายเรียกว่า Human Intelligence ก็คือข่าวสารจากบุคคล การให้สัมภาษณ์จากท่าที การตรวจสอบระหว่างบุคคลต่อบุคคล แล้วนำมาสรุปทำการสังเคราะห์ด้วยการดำเนินกรรมวิธี เหมือนกับการวิจัยเชิงคุณภาพ และจะทำให้สามารถเข้าใจสถานการณ์ได้อย่างถ่องแท้ สรุปว่า ข้อมูล ที่นำมาทำเป็น กระบวนการข่าวกรอง ใหญ่ๆมีอยู่ 5 แหล่งด้วยกัน 1. Signal Intelligence 2. Signature and Measure Intelligence 3. Open Source Intelligence 4. Image Intelligence และ 5. Human Intelligence สิ่งเหล่านี้ทุกประเทศในโลกกระทำครับ ดังนั้นถ้าหากจะมีการสะสมกำลัง เช่นว่า ไอ้ที่มันโกหกกันว่าจะเกิดสงครามโลกที่3เนี่ย แล้วผมบอกว่าไม่มีทางเกิดแน่นอน เพราะอะไรครับ มันยังไม่มีสิ่งที่เรียกว่า สิ่งบอกเหตุ สิ่งบอกเหตุก็คือการเก็บข่าวกรองเหล่านี้นั่นเอง ถ้าหาก รัสเซียต้องการทำสงครามใหญ่ มันจะต้องขยายการผลิตอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ในปริมาณมากกว่าในปัจจุบันนี้หลายเท่า ซึ่งรัสเซียไม่มีขีดความสามารถจะกระทำอย่างนั้นได้ เนื่องจากว่าราคาน้ำมันที่มันส่งขายไปต่างประเทศก็ตกลงไป แล้วก็ยุโรปตะวันตกก็ไม่ได้ซื้อน้ำมันมัน ดังนั้นมันก็ต้องไปขายถูกๆให้กับจีนและอินเดีย จีนและอินเดียก็มีข้อจำกัดในการซื้อน้ำมันจากรัสเซีย เพราะว่ามันไม่มีที่จะเก็บถึงแม้ราคาจะถูกก็ตาม ดังนั้นยิ่งรัสเซียขายน้ำมันขายแก๊สได้มากเท่าไหร่ มันยิ่งขาดทุนกำไรมากเท่านั้น GDP มันก็เกิดดิ่งลงเหว การขยายตัวเศรษฐกิจก็ต่ำ ผู้คนไม่ต้องการเป็นทหาร ท่านจำไม่ได้เหรอครับ ข่าวมันก็ตีไปทั่วโลก ตอนที่รัสเซียเพลี่ยงพล้ำในยูเครนนั้น ต้องเกณฑ์ทหารเพิ่มขึ้นหลายแสนคน ผู้คนในรัสเซียหนีการเกณฑ์ทหารไปในประเทศรอบบ้าน ไม่ว่าจะเป็นไปที่จอร์เจีย ไปที่อาเซอร์ไบจาน บางส่วนก็มาที่โปแลนด์ บางส่วนก็ไปที่โรมาเนีย เพื่อหนีการเกณฑ์ทหาร เพราะการทำสงครามครั้งนี้ไม่ได้เป็นการทำสงครามเพื่อป้องกันประเทศรัสเซีย แต่เป็นการทำสงครามเพื่อรุกรานเพื่อนบ้าน ตามความมักใหญ่ไฟสูงของไอ้ปูติน แล้วมันจะไปหาคนที่ไหนมาเพิ่ม ไอ้แวกเนอร์ที่มันใช้เป็นทหารรับจ้างมาทำการสู้รบ มันก็เกิดการแตกแยกกันไปกับกองทัพหลักของมัน แค่นี้มันยังกระทำการรวมการไม่ได้ แล้วมันจะไปเล่นอะไรกับใครเขาได้ นี่คือสิ่งบอกเหตุที่เป็นรูปธรรม นอกจากนี้ก็ยังมีการเตรียมประชากร การพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลัง ถ้ามันจะทำสงครามใหญ่ มันจะต้องมีการเตรียมประชากร เช่นว่าการสร้างหลุมหลบภัยขนาดใหญ่ที่สามารถ รองรับการทำลายของอาวุธปรมาณู อาวุธเคมี อาวุธเชื้อโรคได้ ซึ่งจะต้องมีระบบการกรองอากาศ ระบบการผนึก ระบบการปรับความกดอากาศ และการปรับอากาศ ไอ้การสร้างสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ ไม่ใช่เฉพาะประชาชนมันทำไม่ไหว แต่เฉพาะข้าราชการแล้วก็บุคคลสำคัญในรัฐบาลนั้นนะมันก็ หนักหนาเกินกว่าที่มันจะสามารถกระทำได้แล้ว แล้วมันจะไปคิดทำสงครามใหญ่ทำไมครับ การเตรียมการทำสงครามใหญ่ จะต้องสะสมกำลัง สะสมผู้คน มีการฝึก ซึ่งมันใช้เวลาสั้นๆไม่ได้ ก็ต้องใช้เวลาเป็นหลายๆปี ท่านลองพิจารณาดู การที่ญี่ปุ่นก่อนที่จะเปิด สงครามโลกครั้งที่2โดยการโจมตีฐานทัพสหรัฐที่เพิร์ลฮาร์เบอร์ในปี 1941 ญี่ปุ่นรุกรานจีนตั้งแต่ปี 1932 แล้วก็ทำการฆ่าฟันคนจีนไปมากมาย จนในที่สุดก็ฮึกเหิม สามารถจะลำเลียงทรัพยากรจากจีนไปหล่อเลี้ยงประเทศญี่ปุ่นได้ เพราะประเทศญี่ปุ่นมันเป็นเกาะตัวมันไม่มีน้ำยาอะไร มันต้องอาศัยทรัพยากรจากภายนอก เมื่อมันเข้มแข็งเต็มที่แล้ว ทหารมีกำลังพล มีความฮึกเหิมมีขวัญกำลังใจสูง ก็เริ่มเปิดสงคราม โดยทำการทำลายอเมริกาซึ่งเป็นข้าศึกที่เข้มแข็งที่สุดของญี่ปุ่น และญี่ปุ่นมั่นใจในความสามารถของตนเองว่าสามารถทำลายสหรัฐได้ ซึ่งในขณะนั้นมันก็เป็นไปได้จริงๆ เพราะว่าอำนาจของญี่ปุ่นเนี่ยกล้าแข็งมาก ก่อนที่เขาจะทำการโจมตีอเมริกานั้น เขาใช้เวลาสะสมกำลังอาวุธ ฝึกทหาร แล้วก็รวบรวมทรัพยากรเป็นเวลาเกือบ 10 ปี มันไม่ได้จะใช้เวลาสั้นๆในการทำสงครามใหญ่ครับ นี่ก็คือลักษณะทางรูปธรรม ประการที่2สิ่งบอกเหตุทางนามธรรม แน่ละครับ การจะทำสงครามใหญ่ต้องทำให้คนในชาติของตนเอง ร่วมใจกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันผนึกกำลังสร้างขวัญกำลังใจ มีความรู้สึกชาตินิยม และก็ทำให้ผู้คนรู้สึกว่าตนเองถูกกดดัน ในสมัยที่ท่านจอมพลป.เริ่มก่อนที่จะทำสงครามอินโดจีน จอมพลป.ทำพิธีถวายคำสาบานหน้าวัดพระแก้ว ว่าจะเรียกร้องดินแดนคืนจากฝรั่งเศส คือด้านฝั่งขวาของแม่น้ำโขง โดยได้รับการสนับสนุนจากนักศึกษา ช่วงเวลานั้นนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สนับสนุนการทำสงครามครั้งนี้ เพราะว่าดินแดนฝั่งขวาของแม่น้ำโขงนั้น ถูกฝรั่งเศสมันบังคับเอาไปจริงๆ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อมีความพร้อมกองทัพไทยพร้อมแล้ว ก็ทำการรุกเข้าไปในแดนอินโดจีน และสามารถจะยึดพื้นที่ดินแดนฝั่งขวาของแม่น้ำโขงทั้งหมดได้ เมื่อต้นปีคศ 1941 เห็นไหมครับ นี่คือการเตรียมการทางด้านนามธรรม สิ่งบอกเหตุเหล่านี้ท่านนำมาพิจารณาครับ ว่าใครโกหกว่าจะเกิดสงครามโลกครั้งที่3ครั้งที่3อะไรของมันเนี่ยท่านดูว่ามันมีการเตรียมการทั้งทางรูปธรรมและนามธรรมหรือไม่ และที่สำคัญที่สุดที่นักวิเคราะห์ชาวบ้านไม่รู้เรื่องอะไรเลยที่ออกทีวีทั้งหลายเนี่ย อย่าว่าแต่พวกนักวิเคราะห์ชาวบ้านเลยครับ แม้แต่ทหารที่ไม่ได้ใฝ่รู้ไม่ได้ใฝ่ศึกษา ก็แทบจะไม่มีใครรู้จัก สิ่งนั้นเราเรียกว่าศักย์สงคราม การเปรียบเทียบกำลังรบระหว่างประเทศหนึ่งกับประเทศหนึ่งนั้นถ้าเป็นพวกชาวบ้านธรรมดาหรือหนังสือพิมพ์กะโลโททั้งหลาย มันเปรียบเทียบกัน มันก็จะเอากำลังรบมาเคียงกัน แล้วดูว่าใครมีมากกว่าใคร เพราะว่าตัวเลขกำลังรบเนี่ยสามารถจะเปิดหาได้ในหนังสือ Military Balance ซึ่งเขาออกปีละ1เล่ม ราคาเล่มละประมาณ 12,000 บาท ก็บอกเลยว่ากำลังรบของประเทศนี้มีฐานบกเท่านี้ เรืออากาศเท่านี้ แล้วก็มีกำลังสำรองเท่านี้ มีปืนใหญ่เท่านี้ รถถังเท่านี้ เครื่องบินเท่านี้ บอกกันหมดเลย ดังนั้นไอ้สื่อทั้งหลายนะที่มันเอามาเทียบเคียงกัน ไม่ได้ต้องไปหาอะไรมากมาย มันไปหา Military Balance มา แล้วก็เอาตัวเลขมาเทียบเคียงกัน เพราะมันเห็นว่า กองทัพประเทศใดเหนือกว่าประเทศใด มีกำลังพลมากกว่า มีปืนมากกว่า มีเครื่องบินมากกว่า ไอ้นี่ต้องชนะแน่นอน นี่คือความคิดของคนโง่ๆ ก็คือพวกชาวบ้านมันไม่รู้เรื่องหลักสงคราม ทหารไม่ได้ดูแค่นั้นหรอกครับ มันไม่จำเป็นหรอกว่าใครที่มีมากกว่าจะชนะ ผมขอเล่ากรณีศึกษาเรื่องหนึ่ง กรณีที่นายพลยามาชิตะ ซึ่งเป็นผู้บัญชาการกองกำลังกองทัพบกของญี่ปุ่นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ยามาชิตะต้องการยึด เอเชียอาคเนย์ทั้งหมด โดยส่งกำลังเข้ายึดเวียดนาม เข้าพม่าเข้าลาวยึดไทย แล้วก็ตีกองทัพอังกฤษที่มาเลเซีย จากนั้นก็ลุกเข้าสู่พม่า บุกเข้าอินเดีย แล้วไปเชื่อมกับกองทัพเยอรมันในตะวันออกกลาง ดังนั้นเขาจึงส่งกำลังมา2กองพล กองพลที่ 15 และกองพลที่ 25 กองพลที่ 15 เข้าตีไทยตั้งแต่บางนาลงไปถึงสงขลา ภารกิจกองพลนี้ ทำการควบคุมประเทศไทย เพื่อใช้ประเทศไทยเป็นเส้นทางผ่านเข้าสู่พม่า ถ้าหากไทยต่อสู้ก็ให้ทำลายกองทัพไทย ให้ราบคาบทั้งหมด นี่คือภารกิจของกองพลที่ 15 กองพลที่ 25 มีภารกิจหลักทำลายกองทัพอังกฤษในมาลายา ตีไปถึงสิงคโปร์ ท่านทราบไหมครับ กองพลที่ 25 ที่มีหน้าที่ทำลายอังกฤษนั้น มีกำลังพลแค่ 30,000 คน ส่วนอังกฤษมีกำลังพลถึง 70,000 คนในแหลมมาลายา แต่ปรากฏว่า กองทัพอังกฤษพ่ายแพ้ลูดระนาดไปหมด อังกฤษพอเห็นมีข่าวสารว่าจะถูกลุกรานแน่นอน ก็ส่งเรือรบหลวงขนาดหนัก2ลำ ซึ่งเป็นเกียรติภูมิของกองเรืออังกฤษ ชื่อว่าเรือ Prince of Wales และเรือ Repulse Prince of Wales ก็คือเจ้าชายของเวลส์ ซึ่งก็คือ สถานะก่อนที่ขึ้นเป็นกษัตริย์ ของกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดนั่นเอง เรือ Prince of Wales และ Repulse มุ่งฝีเท้าเต็มฝีจักรเข้าสู่สิงคโปร์ ซึ่งถือว่าเป็นป้อมปราการสำคัญที่สุดที่อังกฤษใช้ในการควบคุมช่องแคบมาลากา และเป็นฐานในการบัญชาการกำลังรบในมาลายา ปรากฏว่า เรือ Prince of Wales ที่มีอำนาจการยิงสูง อังกฤษ มองไม่เห็นว่าใครจะมาสามารถต่อสู้กับ อำนาจการยิงของเรือลำนี้ได้ และไปกับ Repulse ด้วย เป็นเรือประจันบานหนัก ญี่ปุ่นไม่ได้ใช้เรือเข้าไปต่อตี ญี่ปุ่นใช้เครื่องบินอย่างเดียว ทิ้งระเบิดยิงตอร์ปิโด โจมตีทางอากาศ เรือทั้งสองลำจมลงทะเลหมดก่อนที่จะไปถึงสิงคโปร์ แล้วยามาชิตะก็สามารถจะส่งกองพลที่ 15 กองพลที่ 25 ทำลายกำลังรบของอังกฤษทั้งหมดในแหลมมาลายา ถือว่าเป็นจุดที่มืดมนที่สุดของอังกฤษ เห็นไหมครับ ญี่ปุ่นมีแค่ 30,000 อังกฤษมีแค่ 7 มีถึง 70,000 แต่มันก็สู้ไม่ได้ เพราะอะไรครับ เพราะศักดิ์สงคราม ซึ่งนักวิเคราะห์ชาวบ้านไม่รู้เรื่องอะไรเลย ศักดิ์สงครามมีอยู่ 7 ประการด้วยกันครับ เรื่องนี้อย่าว่าแต่ชาวบ้าน ทหารเองส่วนใหญ่ก็ไม่รู้เรื่อง ผมยังอยากจะให้ท่านพิจารณาเรื่องนี้ มันเป็นเครื่องมือที่ เขาใช้ในการพิสูจน์ทราบระดับยุทธศาสตร์ครับในการประกอบการวางแผน ประการแรก ผู้นำและหลักนิยมในการรบว่า ผู้นำในการรบของข้าศึกนั้นเป็นใคร ของเราเป็นใคร ฝีมือมันทดแทนทัดเทียมกันได้หรือไม่ ถ้าไอ้ฝ่ายนั้นกำลังเยอะก็จริง แต่ผู้นำไม่เอาไหน ไม่รู้เรื่องรู้ราว ศักย์สงครามของฝ่ายตรงกันข้ามก็ต่ำกว่าฝ่ายเรา หลัก การรบหลักนิยมในการรบนั้นน่ะ มันมีความสำคัญต่อการได้รับชัยชนะ แต่ละชาติมีหลักนิยมในการรบแตกต่างกันไป เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับพื้นฐานประวัติศาสตร์ ขีดความสามารถของประชากรในประเทศนั้นๆ ผมขอยกตัวอย่าง เวียดนามเนี่ย มีลูกอึด ลูกอึดหมายถึงว่าสามารถรบได้ยาวนานเป็น10 ปี ตั้งแต่เขาสงครามกับฝรั่งเศสมาจนถึงทำสงครามกับอเมริกา เขาไม่เคยละทิ้งอุดมการณ์ความมั่นคงที่จะขับไล่ พวกล่าอาณานิคมออกจากประเทศของเขา นี่คือลูกอึด คนเวียดนามเนี่ยอาศัยลูกอึดเนี้ยจนในสุดสามารถจะรวมชาติได้ คนไทยไม่มีลูกอึด คนไทยมีแต่ลูกฮึด บ้าแป๊บเดียวแล้วก็เลิกหายบ้า นี่ก็คือลักษณะของแต่ละคนในชาติแต่ละชาติไม่เหมือนกัน 1. ผู้นำและหลักนิยมในการรบเห็นไหมครับ 2. ที่ตั้ง และการวางกำลัง ใครมีการวางกำลังในจุดที่เป็นชัยภูมิได้เปรียบ ก็สามารถจะมีข้อ เหนือกว่าฝ่ายตรงกันข้าม 3. โครงสร้างการบังคับบัญชา มีการจัดโครงสร้างอย่างไร ถ้าอย่างประเทศไทยเอาไอ้บ้าบอที่ไหนมาควบคุมทหาร มันก็เละตุ้มเป๊กอย่างในขณะนี้ หรือว่าอย่างในรัสเซีย ท่านทราบไหมครับ ไอ้เจ้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของปูตินนั่นแหละ ไม่ใช่เป็นทหาร มันมาจากเพื่อนของปูติน เมื่อก่อนมันไปล่าสัตว์ด้วยกันบ่อยๆ มันเลยตั้งไอ้เซอร์เกย์ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหม ผลแล้วครับ ก็ตายเป็นเบื่อขนาดนี้ไง รบกับยูเครน3 ปีแล้วยังไปไหนไม่ได้เลย นี่แหละครับ โครงสร้างการบัญชา 4. ขนาดและการประกอบกำลัง ขนาดของกำลังมีเยอะก็จริง แต่การประกอบกำลังมันเหมาะสมหรือไม่ เช่นว่ากองทัพอากาศใหญ่โต แต่มีเครื่องบินแค่5 ลำ เห็นไหมครับกำลังใหญ่โต แต่ว่าการประกอบกำลังมันไม่เหมาะสม มันฟุ่มเฟือยเกินไปและไร้ประโยชน์ อย่างนี้เป็นตัวอย่างที่อยากจะให้ท่านเห็นได้ชัด การลงรายละเอียดไปมากๆ ก็จะเป็นการสอนในโรงเรียนเส ผมจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับ เห็นไหมครับ 1. ผู้นำและหลักนิยมในการรบ 2. ที่ ที่ตั้งและการวางกำลัง 3. โครงสร้างการบังคับบัญชา 4. ขนาดและการประกอบกำลัง 5. การระดมสรรพกำลัง การรบเนี่ย มันต้องมีการส่งกำลังบำรุงตลอดเวลาไม่ใช่ว่าตูมเดียวแล้วจบดังนั้นมันมีความสามารถขนาดไหนในการจะลำเลียงยุทโธปกรณ์ส่งให้แนวรบอยู่ตลอดอาวุธจรวดมีกำลังผลิตเพียงพอหรือไม่กระสุนมีเพียงพอหรือไม่ท่านคงทราบดี ข่าวสารเปิดมีทั่วไปตอนที่รัสเซียมันบุกเข้าไปในยูเครนปรากฏการส่งกำลังมันเลวมากมันไม่สามารถส่งน้ำมันให้รถถังในแนวหน้าได้มันไม่สามารถส่งกระสุนได้ในที่สุดบางจุดทหารรัสเซียต้องทิ้งรถถังเพราะว่าน้ำมันหมด แล้วหนีกลับ ยูเครนให้ชาวนาเอาแทรกเตอร์ไปลากรถถังเอามาใช้ยึดแรงได้ง่ายๆเพราะมันส่งกำลังไม่ได้นี่ครับการระดมสรรพกำลัง 6. กำลังสำรองมีเยอะขนาดไหน มีกำลังทหารใหญ่โตแต่ไม่มีกำลังสำรองเลยรบกันมันก็ตายทุกวันตายทุกวันตายทุกวันแล้วมันจะหากำลังที่ไหนมาทดแทนขีดความสามารถในการระดมสรรพกำลังทดแทนเหล่านี้ ประเทศใดมีสูงขนาดไหนและสุดท้ายข้อที่ 7 มิตรประเทศพันธมิตรที่จะมาล่มหัวจมท้ายกันมีใครบ้างปัจจุบันนี้ไม่มีใครมันกอดคอกันแน่นหนายอมตายด้วยกันแล้วครับ หลายคนนึกว่าโอ้จีนกับรัสเซียมันซีกันปึกโถ่เอ้ย มันก็แค่คบกันหลวมๆเพราะผลประโยชน์ร่วมกันเท่านั้น จีนไม่เคยส่งอาวุธให้กับรัสเซียเลยนะครับจีนเอาแต่ขายเสบียงขายเสื้อผ้าขายอุปกรณ์ต่างๆแต่ไม่ขายยุทโธปกรณ์ให้รัสเซียเอาเงินอย่างเดียวรัสเซียขายน้ำมันถูกจีนซื้อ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  ดังนั้นใครจะว่าจีนก็ไม่ได้ ถ้าหากรัสเซียถูกลุมตืบท่านนึกว่าจีนมันจะไปช่วยเหรอครับมันไม่เกี่ยวเพราะจีนมันก็ต้องการจะครองโลกเหมือนกันเรื่องอะไรมันจะไปดึงออกมา ถ้ายิ่งรัสเซียมันล่มอเมริกาล่มจีนก็ครองโลกได้ อันนี้ครับพันธมิตรและมิตรประเทศมีขนาดไหนบ้าง แค่7ประการนี่ผมพูดอย่างหยาบที่สุดแล้ว ท่านจะเห็นได้ว่าไม่เห็นมีใครเคยพูดเลยไอ้พวกตามทีวีทั้งหลายเพราะมันไม่รู้จักเรื่องนี้ครับ ศักดิ์สงครามเป็นเรื่องใหญ่ครับและมันจะมีรายละเอียดแตกไปอีกมากมายทีเดียว ถ้าท่านสนใจอยากจะขยายอยากจะลองฝึกพิจารณาวิเคราะห์ลองทำดูในกรณีใดก็ได้แล้วเขียนมาคุยกัน จะได้มีการแลกเปลี่ยนสร้างความแตกฉานทางวิชาการอย่าลืมนะครับการพิจารณาการเกิดสงครามใหญ่ สามารถจะมองได้จากสิ่งบอกเหตุซึ่งแยกออกเป็นสิ่งบอกเหตุทางนามธรรมและสิ่งบอกเหตุทางรูปธรรมประเทศใดเหนือกว่าประเทศใดเรามองได้จากศักดิ์สงคราม 1. ผู้นำและหลักนิยมในการรบ 2. ที่ตั้งและการวางกำลัง 3. โครงสร้างการบัญชา 4. ขนาดและการประกอบกำลัง 5. การระดมสรรพกำลัง 6. กำลังสำรอง 7. พันธมิตรและมิตรประเทศ แค่7ประการเนี่ยถ้าทำการวิจัยอย่างละเอียดในกรณีที่จะเกิดสงครามใหญ่ที่ไหนเนี่ย สามารถจะทำงานวิจัยได้เป็นเล่มเลยครับ ผมจึงอยากนำกรณีนี้มาให้ท่านลองพิจารณาดู และนอกจากนี้ก็มีการนำคำสอนผิดๆมาโกหก เรียกไลค์เรียกแชร์กัน วันนี้ใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วผมขอไปต่อในครั้งหน้าอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ การโกหกเรื่องธรรมะเนี่ย ถือว่าเป็นอนันตริยกรรมนะครับ ถ้าใครหลงตามไอ้เด็กช่างเชื่อมหรือตื่นธรรมทั้งหลายเนี่ยท่านหันมาเรียนพระธรรมวินัยหันมาเรียนอภิธรรมกันนะครับ แล้วท่านจะรู้ว่ามันมั่วขนาดไหนคนที่ไม่เรียนเนี่ยไม่รู้เรื่อง เขาพูดอะไรมาก็เฮตามเข้าไป แล้วก็ตกเหวกันไป ถ้าอยากสนใจว่ามันมั่วอย่างไรบ้างคราวหน้าจะมาว่ากันต่ออีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาค ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ